ตอนนี้เริ่มออกจากวัดปางกู่แล้วนะครับ ต่อไปก็สิพาไปเบิ่งน้ำชีนะครับ ผมก็สิพาไปตามถนนนี่นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ ถนนเส้นวัดปางกู่นี่ ทางเข้าบ้านกุดข้อง หมู่ 3 หมู่ 8 นี่ เป็นวัดปางกู่ เพิ่นกำลังสิปรับปรุงนะครับ มาปรับเกรดแล้วก็สิ ทาก็สิลาดยางทับลงไปแล้ว เบิ่งแล้วนะครับ แต่ก่อนมันก็เป็นถนนลาดยางอยู่แล้วนะครับ มันก็มีหลุมมีบ่อแหน่ เพิ่นก็เลยสิมาลาดทับอีกทีหนึ่ง ถ้ามันสมัยเก่าก็สิแม่นถนนไร้ฝุ่นละติ ถ้าเบิ่งเนาะ บ่ผิดดอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รัฐบาล ของพรรคใด อยู่กระทรวงใดนี่ พี่น้องหลายคนก็สิฮู้อยู่ดอกนะครับ ตอนนี้สิเข้าบ้านท่าแห่แล้วครับ บ้านท่าแห่ บ้านท่าแห่นี่อยู่ติดอยู่ฝั่งซีเลยนะครับ นี่ก็บ้านท่าแห่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ <coughs> ฮอดแม่น้ำชีแล้วครับ สะพานข้ามแม่น้ำชีแล้วครับตอนนี้ ระหว่างบ้านท่าแห่ครับ บ้านม่วงครับ สะพานตัวนี้นะครับ สิข้ามไปทางฝั่งสารคามนะครับ เดี๋ยวผมก็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งแถวบริเวณไดโนเสาร์นี่นะครับ สัญลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือน้ำชีแหละพี่น้อง โอ้ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ที่เห็นทางหน้าก็คือวัดบ้านม่วงนะครับ อันเห็นลอยอยู่กลางแม่น้ำน่ะ สงสัยสิเป็นกระทงนะครับ กระทง กระทง โดยเฉพาะบ้านท่าแห่เนี่ย เขาเจ้าสิมีการลอยกระทงทุกปีของทุกปีนะครับ คาดว่าสิเป็นกระทงเพิ่นสิปล่อยมื้องานลอยกระทงนะครับ เพิ่นเอามา เพิ่นกำลังแต่งแล้วเพิ่นเอามาลอยคอไว้กลางแม่น้ำนะครับ ตอนนี้ก็ผมมาฮอดวัด สาขาของวัดธรรมกาย วัดท่าวังหินนะครับ ของบ้านท่าแห่ เพิ่นเป็นสำนักสงฆ์ครับ เพิ่นมาตั้งใหม่นะครับ อยู่ฝั่งแม่น้ำชีนะครับ เพิ่นตั้งชื่อว่าวัดท่าวังหิน ผมก็สิถ่ายมาฮอดวัดนี่ก็สิคงสิไว้คืนล่ะครับพี่น้อง นี่คือน้ำแก่งนะครับพี่น้อง ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ก็คงสิอยู่แล้วล่ะเบิ่งแล้ว ถนนที่แล่นอยู่นี่ก็คือถนนพนังกั้นน้ำชีแหละครับ โดยตรงเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เขาเจ้ายกสูงขึ้นแล้วนะครับ ก็ยากที่สิล้น เพราะว่ารู้สึกว่าจะเฮ็ดมาตรฐานอยู่นะครับ หน้ากะลานข้าวบ้านท่าแห่นะครับ ตอนนี้พี่น้องกำลังเกี่ยวข้าว ข้าวมาขายนะครับ ปีนี้ก็รู้สึกว่าราคาข้าวบ่ค่อยดีนะพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่ 5 บาทกว่าแน่นะครับ ข้าวเจ้าก็ประมาณ 8 บาทกว่านะครับ ก็รู้สึกว่า คันเว้าแล้วก็ค่อนข้างสิไปทางหาลูกทุนนะครับ เพราะว่าต้นทุนมันสูงนะครับ เฮ็ดนา ถ้าผู้ใดเฮ็ดเอง ไถเอง คาดเอง หว่านเอง หว่านปุ๋ยเอง ก็ได้เสียแต่ค่าพันธุ์ข้าว เสียค่ารถไถ มีของเจ้าของก็ลดค่าใช้จ่ายลง จ้าง ปัญหาล่ะ คือจ้างปั่น จ้างหว่าน จ้างหว่านปุ๋ย จ้างเกี่ยวแล้วก็แล้วเลยนะครับ นอกนั้นก็สิได้เอาต้นทุนคืนละที่ถ้า บ่คือสมัยยิ่งลักษณ์ทักษิณนะครับ เพราะว่าเพิ่นประกัน 15,000 ราคาจำนำ บ่แม่นประกัน จำนำ ตันละ 15,000 โอ้ย คนก็ลืมตาอ้าปากได้เลยครับ ข้าว 1,000 กิโลได้ 15,000 เพิ่นประกัน 15,000 แต่ว่าสรุปออกมาก็หักสิ่งเจือปนความชื้นเขาหยังแล้ว มันก็สิเหลืออยู่ประมาณ 13,000 14,000 บ่ดีที่ก็ 12,000 ประมาณนี้ บ่ดีก็ 14,000 กว่าๆ เกือบ 15,000 ราคาจำนำ จำนำยุ้งฉาง แต่ว่าพี่น้องบ่สะดวกยุ้งฉาง อาตมาก็เลยไปจำนำโรงสี ฝากไว้โรงสีนะครับ นโยบายรัฐบาลชุดทักษิณยิ่งลักษณ์นะครับ แต่ช่วงนี้รัฐบาลประยุทธ์บ่ใคร่เว้าถึงราคาข้าว แก้แต่ปัญหาโควิดก็ไปล้มไปตายแล้วนะ อันนี้คือลานข้าวใหม่ เพิ่นตั้งขึ้นใหม่นะครับ บ้านกุดฆ้อง คนก็เข้าดีๆ นะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นซื้อราคาเป็นธรรมว่าซั่น นี่นะครับ ลานข้าวเสี่ยปอง ข้าวหลายอยู่นะครับ คนก็มาขายดีอยู่ ตอนนี้ข้าวก็เหลืองแล้วครับ คนเริ่มหารถเกี่ยวแล้วครับ บ่อนแล้วนะครับ ไผก็อยากเกี่ยว เพราะว่าข้าวเหลือง เอาไว้โดนก็สิเบาว่าซั่น ว่า ก็เลยอยากเกี่ยวนะครับ ผู้ใดก็ได้ ปัญหามันคือรถเกี่ยวนั่นน่ะ ข้าวมันแก่พร้อมกันครับ ใส่ข้าวพันธุ์เดียวกันเบิดนะครับ มันก็มีแตกต่างแหน่ แต่ข้าว กข 15 นี่ก็สิออกก่อนแหน่หน่อยหนึ่งนะครับ ส่วน 105 นี่ก็บ่มีปัญหาแล้วครับตอนนี้ มีแต่ผู้อยากเกี่ยว มีแต่ผู้บ่อยากนั่นนะครับ เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าว เดี๋ยวไปใส่กะเหลืองไปแล้วครับตอนนี้ เริ่มสิพอเกี่ยวแล้วนะครับ มองตามหลัง ปัญหาอยู่ที่รถนะครับ รถเกี่ยว คือปัญหาของชาวนา เพราะว่าข้าวมันเฒ่าพร้อมกันเกี่ยว มันใส่ข้าวพันธุ์เดียวกัน เฮ็ดก็เฮ็ดช่วงเดียวกัน ลื่นกันก็บ่กี่มื้อนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าสิมีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวนี่ คงสิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ